สวัสดีพี่น้อง สุผู้สุคน ป้องปาย พาแพรวาไปซื้อปลา ขี่มอไซค์ลัดทุ่งลัดท่าไปครับผม
พักซื้อแนวกินก่อน
พากันหิวข้าว อืม
ไปกินกลางทาง
พากันหิวข้าว เดี๋ยวซื้อปลา ปลาดุกกับตำบักหุ่ง ตาน้อยอยากกินไก่อยู่นั่นแหล้ว แต่ว่า แต่ว่ามันแพง พู้น ปิ้งไก่ใหญ่ใหญ่ เมียว่ากินปลาก็พอแล้วเฒ่าว่าซั้น
ปลาคนละตัว
อืม กินปลาคนละตัวครับผม สั่งส้มตำอยู่ ท่าส้มตำห่อข้าวมานำ เดี๋ยวไปหาจอดกินกระท่อมเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืม ทางลัด สิไป หาซื้อปลาครับผม ไปเอาปลา ไปหาเบิ่งปลา ไปหาเบิ่งปลาหลด ว่ามีบ่ ไปกาฬสินธุ์พู้นเดะนี่ บ่แม่นใกล้ใกล้เดะนี่พี่น้อง ขี่มอไซค์นี่ล่ะ ถ้ามันบ่ได้ก็บ่เปลืองน้ำมันหลายแหม ถ้าเอารถใหญ่ไปมันเปลืองน้ำมันหลาย เอ้า สู้สู้กันไปล่ะเนาะ ไป เดี๋ยวไปกินข้าวนำกันครับ ออกมาแต่เช้าเช้าไปส่งลูก กลับมาก็พากันมาเลยนะแม่เนาะ
จ้ะ
อือ
เดี๋ยวไปกินข้าวนำกันพี่น้อง
พู้นน่ะ ย้านหน้าดำ อ๋อ มาพี่น้องหลังจากออกมาจากร้าน อือ ไปกินข้าวนำกันครับผม จอดรถพักกินข้าวก่อนพี่น้อง บรรยากาศเถียงนา งามๆนี่ล่ะ ไปเดี๋ยวกินข้าวนำกันครับ โอ้ ตำปลาบ่แม่
จ้า
ปลาด
โอ้ น้ำลายแตกคือกัน
กับปิ้งปลาดุกพี่น้อง ขนมจีนก็มี
ผัก
ใส่ถุงใส่ถุง หิวหิวหิว ถุงผักกันเดี๋ยว
อืม
มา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 แซ่บๆนำกันกับบรรยากาศเถียงนาหน่อยครับผม มาพี่น้อง อุ้ย ปลาดุก เอาข้าวปุ้นคือบ่เอาเข้ามาแม่
อืม เดี๋ยวหาข้าวให้เจ้าที่ก่อน
มามา หาข้าวให้เจ้าที่เจ้าทางกินก่อนพี่น้อง ลูกหลานมาขอหลบแดดหลบฝน ลูกขอมาขอลูกหลาน ลูกช้างลูกม้า มาขอกินข้าวกินน้ำ พุ่นเหงาพุ่นแล้วแม่ อืม ให้ลูกหลานเซาเมื่อย อืม ให้ลูกหลานเดินทาง ลูกหลานกินแล้วลูกหลานก็สิเก็บเมี้ยนให้สะอาดสะอ้านคือเก่านั่นล่ะ นะ อืม น่ากินมาก
โอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายสุขุสุคน
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามา
มา
มา
กินข้าวนำกัน
กินข้าวอยู่ป่า
สอนเชิญกับนี่เด้
กินข้าวอยู่ลำทาง
เตรียมถ้วยสัมภาระอยู่ ในรถครับผม ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง อู้ตำปลาเนี่ย ข้าวปุ้นเนี่ย อืม คือตำปลาต้องซื้อข้าวปุ้นมาอีกอยู่ เรื่องหอย
ไปไปเช้ากิน
หืม
ไปไปเช้ากินอยู่บ้านก็ได้ ข้างนอก
ร้อนเด้อข่อย อืม ปลาดุกแซ่บ
ปลาดุกร้านนี้แซ่บ ก็จิฮู้ว่าแซ่บนะตะกี้ ตอนงานพันอืม
เคยกินแล้ว
เพิ่นมักสมุนไพรไหม
ตำก็แซ่บ อืมครับ น้ำมันเป็นอาการกรอบ อืม แถวนี้ก็เจ้าเฮ็ดหน้าปังพี่น้อง แม่น้ำอย่างวะแม่น้ำซี่ แม่น้ำซี่ครับผม โอ้ผัก บัวบัว ผู้ใดผู้ใดถามว่าผักอีหยังผักบัว อืม รู้แล้ว เหลือมันคัก รู้น้ำอ่ะ อือหือ ปลาดุกนะ ผมไม่ผิดหวัง
โอ้ยพี่น้องด้วย มันไอบ่สุดเป็นจังซี่ ข้อยบ่อยากกินหยังเลย
อืมครับ อย่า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 ระยะทางก็ ประมาณ ร้อยกว่าโลอะ ไปกลับสองร้อย ได้เหรอ
ปวดดากเว้ย
เป็นหยังคือบอกรถใหญ่มา
อืมพี่ให้
ถ้ามันบ่มีป่าแล้วมัน เสียค่าน้ำมันเหรอ รถน้อยมันประหยัดกว่า มันประหยัดมัน save ได้ หลายกว่า ถึงมันสิฮ้อนแดดก็สร้างมันเถอะพี่น้อง ทนเอา มีรถก็บ่ขับ มักขี่รถตากแดดก็สร้างหัวปอดมึงแล้วเขาเจ้าว่า เนาะ
มีเงินเติมน้ำมัน
อันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดอันไหน save ได้ก็ save พี่น้อง แต่หน่อยนี่บ่แม่นคนมักหรู มักโก้ เติมรถใหญ่เอา ห้าร้อย เติมมอไซค์สองร้อย
เบิดพอดีกำไรถ้าเติม
อืมเจ้าสิเอาหยังมาเลียดากอ่ะ เอา โก้อยู่ บ่ บ่ฮ้อนแดดอยู่ ไปยังเจ้าสิขายหยัง ขายบ่เอา กำไร
อืม
ขายจะเอาคะแนนถือใจบ่ <laughs> ฮะ ยกโป้ให้เลย เอาแค่นี้บ่ <laughs> นั่นแม่
มาสิมันได้เห็นหลายๆอย่าง
อืม
มันได้เห็นธรรมชาติได้แวะให้แวะเนี่ย รถใหญ่แวะได้คือกันละแต่ว่า ถ้าสะดวกแบบนี้
อืม
คล่องตัวดีไหม
ตัวนี้ก็บ่กินจงไว้ลูกว่ะ
อืม
โอ้ยคือมูก เช็ดมูกก่อนนะ
โอ้ยเผ็ด
อืม ไล่ไล่ไล่วัดเนี่ย อืม ตำนี่ก็แซ่บแล้วพี่น้อง แซ่บแล้ว ถือว่าผ่าน ปลาดุกย่าง ผ่านเลยน้ำแม่เนาะ หอมอร่อยมาก
มันหอมตะไคร้
อืม
เขาเจ้า หมักใส่สมุนไพรแหม
อืม อืม อยากกินไก่อยู่ แม่ว่ากินปลากับพ่อ จะสิไปกินเกินฐานะเจ้าของหลาย มันมาแม่
ปลาตัวละยี่สิบบาทไก่ตัวละร้อยหกสิบเอา กินปลานี่เนี่ยมันสิสลัด อู้มาส่ง
ฮะ แต่ตัวนี้เนาะ
เดี๋ยว
อืม ต้มกูเหรอ ไม่เขา
อืม
เรื่องภูเขาคนเนี้ย
อืม ส่งทัวร์แล้วติ
อืมคนอยู่น้ำไฮน้ำ น้ำไฮน้ำหน้าไหม ก็เพิ่งหับบาดาลครับ
อืม
อืม แต่ว่าก็จะเอาเอ้า ช่วงนี้ก็มีเสาไฟปะเขาจะคือบ่ต่อเขาหน้ามันนะ
เขาเจ้าบ่ได้มาอยู่เนาะ
เอาสูบใบสูบน้ำเนี่ย
อืมเขาเจ้ามีน้ำอืม
น้ำ ชลประทานเด้อ
อืม
เถียงนาบ้านเฮาสามารถเข้าไปนั่งพักแรมได้เด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นบ่ว่าดอก
เพิ่นบ่ว่าดอก
แต่ว่าเฮ็ดให้เพิ่นสะอาด
อืม แล้วมันเฮาเก็บขยะออกไปทิ้งข้างนอกให้เพิ่น ปัดกวาดให้มันสะอาดให้เพิ่นบ่แม่นกินซากกินทรายเด้อ เขาเจ้าปล่อยเด้อ เฮ็ดเถียงให้อยู่ยังมากิน ข้าวใส่ ยังมาเก็บทำความสะอาดให้แม่นบ่ล่ะแม่ แล้วคนจังไรก็มาหาพากันมานอนนี่เด้อ นอนขาของกัน
โอ้ไผสิกล้าหา
บ่อยย่ำขึ้นนะ
ติ
เออ คนจังไร มึงเมื่อ แต่ฟังร่ำมาดีเขาข้างข้าง ไปแง่งเห็นจะดักแม่งแม่งแม่ง โน่หนาวใช่ล่ะไปฟังร่ำมากสิเนาะ วันนี้ตะกี้นะน่ะ เกี่ยวเขาไหม ผ้าผู้สาว
ไปเอากันทั้งกระท่อม
หึ
ไปเอากันทั้งเถียงบ่
บ่
คือว่า
ผ้าผู้สาวมานั่งเบาโจ๊กกันนะ
อืมมันมือเมียกไปเหรอ อืมแล้วก็ไปคุยแล้วเขาปากแค่นั้น
แต่นี่นี่หลายโจ๊กด่างพอดม
เราเดี๋ยวก็ขึ้นฮอดลูกอยู่
อุ้ย
ไปเอามาท่านให้ท่านรับลูกเด้อซั่นเพิ่นว่า
ทัดลูก
เพิ่นบอก แม่เน่บอก พ่อจ๋าแม่จ๋าไปเอา
แม่นี่ทิมเนี่ย
ไปเอาปลามาให้ท่าน
บัวกินปะ
กิน เพิ่นให้ถุงไว้
เพราะว่าตะหน่อยกาเวลาไว้แล้วใส่ระยะเวลา
ให้ท่านรับลูกเด้อเพิ่นว่า เพิ่นบ่ให้แม่ไปรับแล้วเพิ่นให้พ่อไปรับ เพิ่นว่าแม่ไปรับแล้วแม่บ่บ่
แม่บ่เล่น
เอานำ
แม่บ่เล่นกับบูเพิ่น
บ่แม่น
อืมนั่นทำไมนะ ไม่กินกับนี่นะ
แม่บ่กอด แม่บ่เอิ้นเพิ่น
แม่สิบ่เล่นกับหมู่
แม่บ่เอิ้นเพิ่น ผู้ปกครองบ่เอิ้นเพิ่น
มื้อวานนี่ แม่เพิ่นขวามหน้าไป
ผู้ปกครองคนอื่นรับลูกเบิดแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่เห็นแม่แม่ใส่หมวก เพิ่นฮ้องไห้เพิ่นแนมหาบ่เห็นเพิ่นว่าน้องมิกก็ออกไปแล้วไม่ทันเลยซั่น มันว่าผู้ปกครอง ผู้ปกครองหนูไม่มีเลยท่าน
<laughs> ผู้ปกครองยังไม่มา
อืม ผู้ปกครองหนูไม่มีเลยท่านเพิ่นว่าเพิ่นก็สิฮ้องไห้แม่ก็เลยเอิ้นเนเน่เพิ่นก็เลยว่าแม่ทำไมไม่เรียกเพิ่นว่า ต่อไปให้พ่อมารับนะเพิ่นว่า
ถ้าตาหน่อยไปเนี่ยตาหน่อยห้องก้อนมูแหละ
ทำไมแล้วยานลูกแล้ว บ่เห็น
เนี่ยเนี่ยจะเห็นตาหน่อยก้อนมูเลย
เด็กน้อยเพิ่นถ้าเห็นพ่อแม่ไปเพิ่นสิดีใจเด้อ
แล้วเล็กเด็กหน่อยโรงเรียนนี่นี่นะสิฮู้จักตาหน่อยหมดทุกคน เพราะว่า หมู่เด็กหน่อย
ถ้าเมื่อใดบ่เห็นพ่อเนเน่ทำไมไม่มาเพิ่นว่า
สิชวนคุย ก่อนสิกลับบ้านนะ เด็กหน่อยก็สิมาเล่นชิงช้าถามหมู่แม่นบ่ล่ะ ตาหน่อยก็สิไปเล่น ถามคนนั้นคนนี้ อันนี้หนูกินข้าวกับอะไร
ไปถามลูกข่อยสิล่ะ หนูกินข้าวกับอะไรวันนี้หนูไม่รู้จักชื่อ ปลาดุกแซ่บเนาะ
อืม แล้วแต่เราขายดีป่ะ
เบิดแล้ว
อืม
มีคนโทรมาสั่งอยู่ห้อง
เขาขายมือละห้าสิบตัวมันนะ
เหลือตัวหนึ่งเท่านั้นแล้วว่ะ
อืม นี่ มือละห้าสิบตัวมือละร้อยตัวมันนะ
บ่ได้ย่างอีกซั่นแล้วว่ะ
แม่น ย่างตอนนี้จะไปขายจะไปเก็บร้านน้ำเลย
เนาะมันเที่ยงเหรอ
อืม
เบิดเกลี้ยงกับสับปลาดุกเราแซ่บ
ไก่เราเหลือจักตัว สามสี่ตัว
ไก่มันแพง
ไก่มันแพง
มันแต่บ่ได้
อืม ร้อย ร้อยจักบาทแม่ไก่
ร้อยห้าสิบ
นั่นน่ะ
อืม
เราถามมันมา
เคยซื้อ
ธรรมดามัน ร้อยสามสิบประมาณ
แม่นบ่
อืม ก็ยัง ตัวหนึ่ง เขาสวนกวางหาสิบ
อืม
แม่นบ่ปะ
เขาสวนกวางมันได้เบิดโตเบิดหัวเบิด
อืม
โอ้ย
นอนบ่แม่
เออ
อยู่ไหมครับลูกท่านบ่ สิไปเอาปลา กลับมาบ่ทันนั่น วันวาเลนไทน์ก็อยากพาเมียมาดินเนอร์นอกสถานที่บ้าง
กินเนื้อมันยังบ่คืน
เยอะ ฮันนีมูนบ่ครับท่าน
ฮันนีมูนหรือแต่งงาน ไปพี่น้อง
อืมปิดนะ
ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าเอื้อโอ้เถียงนี่ดีเว้ย กว้างขวาง ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้าแซ่บๆนำกันเบิดเลยปลาดุกแซ่บหลาย